ารถจับกุมและติดตามพฤติกรรมผู้ต้องหาได้
คือกรณีของ ใช้ชื่อว่าคุณหมอแนนเนี่ยนะฮะเป็นกรณีที่เราได้ร่วมกับแพทยสภาและก็กรม
ค่ะ
สนับสนุน ครับได้ร่วมมือกันทำงานประมาณเดือนเศษๆเกือบ2 เดือนเริ่มจากการสืบสวนในเว็บไซต์และก็
ค่ะ
Facebook นะฮะเราพบว่ามีคนใช้ชื่อหมอแนนเนี่ยนะครับ ให้ แสดงตัวเป็นหมอแล้วก็ให้บริการทางสุขภาพเราก็ได้การติดต่อจนกระทั่งเข้าถึงทาง
ค่ะ
Facebook เขา
อืม
และเข้าถึงทางไลน์
ค่ะ
ติดต่อทางไลน์จนกระทั่งเราก็พบว่าหน้าตาเขาเป็น แบบนี้ในเบื้องต้นนะครับ สุดท้ายเมื่อมีการติดต่อได้สักระยะหนึ่งฮะเราก็ใช้เจ้าที่ของเราเนี่ยปลอมตัวเข้าไป
อืม
แล้วก็เข้าทำการรักษา
ค่ะ
เราจึงมั่นใจว่า คุณแนนเนี่ยนะครับ ประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่รับอนุญาต
ต้องการเอกสารว่าเป็นสำเนา ใบวอเนี่ยค่ะ นี้เราก็เลยให้เขาไป แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ2 อาทิตย์อะค่ะ ก็มีเพื่อนติดต่อเรามาบอกว่าเห็นใบของเราเนี่ยอยู่ใน Facebook ที่เขียนว่ารับทำวุฒิปลอม นี้เราก็เลยจำได้ว่าเอกสารเนี้ยนะเราได้ให้คนไหนไปพอดีว่าคือจำได้ว่าเราเซ็นแบบนี้เลยให้กับคนนี้เงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยมาหาข้อมูลก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกัน ค่ะก็อยากเตือนแพทย์ทุกท่านนะคะว่าถ้าเกิดว่า จะไปสมัครที่ไหนหรืออะไรเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลดีๆค่ะ แล้วก็ประชาชนนี่คือถ้าจะไปรักษาที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าแพทย์เนี่ย จริงหรือเปล่า เพราะตอนนี้แพทย์ปลอมมีเยอะจริงๆอะค่ะ
เราอยากรณ